กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและสปอยเนื้อเรื่องนะครับของ Dynamite วันที่ 29 มีนาคมปี 2023 วันนี้นะครับเรื่องราวใน Dynamite เนี่ยก็จะมีเรื่องราวของ Blackpool Combat Club กับ The Elite นะครับที่ออกมามีปัญหากันอยู่เรื่อยๆ การชิงแชมป์ IWGP United States Champion นะครับ Kenny Omega จะเจอกับ Jeff Cobb แล้วก็การกลับมาปล้ำอีกครั้งของ Adam Cole นะครับโดยวันนี้เนี่ยจะเจอกับ Daniel Garcia จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มกันเนี่ยขออนุญาตขายของสักหน่อย ในวันที่ 20 พฤษภาคมนี้นะครับจะมีมวยปล้ำไทย Set Up EP 13 นะครับซึ่งตอนนี้นะครับได้เปิดขายบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วในโซนสีเขียวนะครับจะมีราคา 400 บาทแต่ถ้าซื้อ 2 ใบนะครับจะเหลือ 700 บาทลดราคาทันที 100 บาทและโซนสีเหลืองนะครับจะบัตรราคา 300 บาทแต่ถ้าซื้อ 2 ใบครับจะลดเหลือ 500 บาททันทีซึ่งสามารถซื้อตั๋วผ่าน LINE ปูมิมาเนียได้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็ว ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้าไปได้และถ้าใครสนใจนะครับกรุณารีบติดต่อเพราะว่าตัวบัตรเนี่ยอาจจะหมดก่อนก็เป็นไปได้ยังไงฝากมวยปล้ำไทยด้วยนะครับทุกคน วันนี้นะครับเริ่มคู่แรกมาด้วยแจ็คแพรรี่เจอกับแมทฮาร์ดี้ตัวแมตช์โอเคดีนะครับคือตัวแมตช์มันค่อนข้างช้ามากๆแล้วก็ไม่ได้มีท่าที่น่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจุดเด็ดของแมตช์เนี่ยคือการสวนกลับนะจังเกิลบอยที่พยายามสวนกลับการโจมตีหลายๆครั้งก็โดนแมทฮาร์ดี้เนี่ยโต้กลับอยู่ตลอดเวลาแล้วก็จับจังหวะได้ทุกครั้งนะครับเหมือนกับว่าแมทฮาร์ดี้เนี่ยมีประสบการณ์เยอะกว่าก็จะมีความรู้มากกว่านะครับแถมยังมีอีธานเพจคอยช่วยอยู่ข้างเวทีสร้างความได้เปรียบมากขึ้นไปอีกในด้านของจังเกิลบอยนะครับก็ยังคงมีการปล้ำแบบใจสู้ตามสไตล์พระเอกต่อไปถึงแม้จะไม่ได้มีช็อตกระโดดหรือว่าความตื่นตาตื่นใจมากนักแต่ว่าตัวแมตช์ก็ออกมาค่อนข้างโอเค ระหว่างแมตช์นะครับฮุกออกมาช่วยจังเกิลบอยตอนจบเนี่ยจังเกิลบอยฟันศอกกดนับ3เอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับ MJF เปิดตัวออกมา MJF บอกว่า ฉันรู้ว่านายอยากจะดูอะไรแต่ฉันเป็นคนคุมโชว์นี้เพราะฉะนั้นหุบปากไปเลยพวกคนดูโง่ทั้งหลาย จังเกิลบอยฉันไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ที่นายออกมาขัดจังหวะฉันในบ้านเกิดวันนี้ฉันก็เลยออกมาที่นี่เพื่อขัดจังหวะในบ้านเกิดของนาย จริงๆแล้วเนี่ยฉันไม่ได้ติดใจอะไรในเรื่องนั้นหรอกแต่ที่ฉันติดใจก็คือเรื่องที่นายพูดถึงแมตช์ของพวกเราในปี 2020 ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยเส้นทางของพวกเราก็แยกกันไป นายบอกว่าเส้นทางของฉันเนี่ยมันง่ายถามจริง ฉันเดินไปในเส้นทางที่เป็นหน้าตาของสมาคมนี้และเส้นทางของนายคือขึ้นปล้ำในโชว์ของ MJF แต่ถึงยังไงนายก็พูดถูก ฉันอาจจะปล้ำไม่ดีไม่ถูกใจไอ้คนดูกระจอกพวกนี้ ฉันมีคนเชียร์อยู่แค่ในเมืองที่ยอดเยี่ยมอย่างนิวยอร์กซิตี้เท่านั้น แล้วเส้นทางของนายล่ะ นายค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับกลางหน่อยหรือเปล่า แต่ฉันยอมรับเลยว่านายเนี่ยทำงานหนักเพื่อสมาคมนี้เพื่อแฟนๆพวกนี้ ฉันยอมรับเลย แต่ฉันยังไม่เห็นไอ้คนพวกนี้เนี่ยขอบคุณนายสักคำ แถมคนอื่นๆเนี่ยยังได้เวลาในทีวีมากกว่านายด้วยซ้ำ แต่นายไม่มีสิทธิ์มาโกรธฉันหรือว่าคนหลังฉากหรอกนะ เพราะคนคนเดียวที่นายควรจะโกรธก็คือตัวนายเอง ฉันจะอธิบายให้นายฟัง พวกเราโชว์ความยอดเยี่ยมให้กับผู้คนได้เห็น หลังจากที่แมตช์จบลงเนี่ยฉันเดินไปหลังฉากและฉันก็มีความรู้สึกแปลกๆ ฉันรู้สึกเกลียดอีโก้ของตัวเอง ฉันได้เจอนักมวยปล้ำที่ขึ้นปล้ำด้วยกันเป็นครั้งแรก และนายทำให้ฉันมีความรู้สึกเคารพในตัวนาย คืนนั้นฉันเดินไปหานายขอจับมือนาย แล้วนายจำได้ไหมว่าฉันพูดอะไรกับนายในวันนั้น แจ็คแพรรี่บอกว่า ฉันว่าฉันพอจะจำได้ นายบอกว่าฉันมีความสามารถ และนายก็บอกว่าคนดีเนี่ยจะโดนจัดการในท้ายที่สุด และนายบอกว่าให้ฉันเนี่ยทิ้งเพื่อน ทิ้งทุกคนไปซะ แล้วแคร์แต่ตัวเองเท่านั้น MJF บอกว่าใช่ ฉันบอกนายอย่างนั้น แล้วนายทำยังไง นายไปเที่ยวต่อกับไอไดโนเสาร์นั่น นายไปเที่ยวกับคริสเตียนเคจ ดูเหมือนนายจะเลือกคนข้างกายได้ไม่ดีเท่าไหร่นะ ไอคนพวกนั้นเนี่ยก็เป็นแค่นักมวยปล้ำระดับล่างเท่านั้น นายน่าจะฟังฉัน นายควรจะตามฉันมาเป็นแนวหน้าของสมาคม นายควรจะตามฉันมาเพื่อเป็นแชมป์ โชว์นี้ไม่ควรจะเป็นแค่ MJF โชว์ แต่มันควรจะเป็นแจ็คแพรรี่โชว์ด้วยเช่นกัน แต่มันไม่เกิดขึ้น นายเลือกทางที่จะเป็นคนดี เพื่อไอ้คนพวกนี้ พวกเขาเนี่ยอาจจะเชียร์นายก็จริง แต่นายได้อะไร หลังจากผ่านมา 3 ปี ฉันเป็นนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก พร้อมกับแชมป์โลกเส้นนี้ แต่นายก็ยังคงเป็นได้แค่จังเกิลบอย แจ็คแพรรี่บอกว่า ฉันขอพูดจากใจสักหน่อย ฉันเคยคิดว่าวันหนึ่งเราอาจจะเป็นเพื่อนกันได้ ฉันเองก็อยากให้มันเป็นแบบนั้น อยากพูด อยากทำ อยากเห็นแก่ตัวเหมือนนาย อยากแทงข้างหลังใครก็ได้เหมือนนาย เป็นไอขยะเปียกไร้แก่นสารที่หาค่าไม่ได้ที่สุดในสถานที่แห่งนี้ แต่รู้อะไรไหม ฉันทำไม่ได้ว่ะ และถ้าเส้นทางสู่ยอดเขาของฉันจะมีนายขวางอยู่ก็เอาเลย เพราะฉันจะทำในแบบของฉัน ตอนที่ฉันเอาชนะนายและกลายเป็นแชมป์คนใหม่ อย่างน้อยฉันก็ไม่ใช่คนที่ฉันเกลียด ตอนที่ฉันตื่นขึ้นมาแล้วส่องกระจก MJF บอกว่า ดี นายใช้เวลา 4 ปีเพื่อเรียนรู้ที่จะพูด เอาล่ะฟังฉันให้ดี นายพูดถูกว่าเราอาจจะเป็นเพื่อนกันได้ในสักวันหนึ่ง แต่เวลานั้นจะเป็นเวลาที่นายเนี่ยทำให้ทุกคนผิดหวัง อย่างที่ทุกคนเห็น นายมันห่วยทั้งร่างกายวิญญาณและหัวใจ และอีกอย่างหนึ่งตอนที่ฉันไปกินพิซซ่ากับแฟนนายเนี่ย เธอบอกว่าของที่อยู่หว่างขานายมันก็ห่วยเหมือนกัน แจ็คแพรรี่กระทืบ MJF นะครับก่อนที่จะแยกย้ายกันไป ตัดภาพมาที่ดอนคาร์เลสกับ kenny omega นะครับ ดอนคาร์เลสบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนผิดเองในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสัปดาห์ที่แล้ว ถึงแม้แฮงแมนเนี่ยจะเป็นคนต่อยเขา แต่เขาจะไปขอโทษแฮงแมนด้วยตัวเอง ตัดภาพมาคู่ 2 นะครับ ดอนทันแคนเซิลกับ The Boy นะครับ เจอกับ Blackpool Combat Club Blackpool Combat Club เนี่ยสามารถเอาชนะไปอย่างง่ายดาย ตัดภาพมาที่ Hangman นะครับกับดอนคาริส ดอนคาริสเนี่ยเดินเข้ามาบอกว่า ฟังนะ Hangman ฉันมาที่นี่เพื่อที่จะขอโทษนายจริงๆ นายกับเคนนี่เนี่ยเป็นนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นขอให้ฉันเนี่ยขอโทษนายอย่างเป็นทางการ ในระหว่างที่กำลังคุยอยู่นะครับ Blackpool Combat Club เนี่ยก็เข้ามากระทืบดอนคาริสกับแฮงแมนเพจ ก่อนที่จะเริ่มแมตช์ของ kenny omega นะครับ kenny omega เนี่ยเพิ่งรู้ข่าวว่าแฮงแมนกับดอนคาริสโดน Blackpool Combat Club กระทืบ ตัดภาพมาคู่ 3 นะครับ ชิงแชมป์ IWGP United States Champion นะครับ kenny omega เจอกับเจฟคอบ ตัวแมตช์ออกมาโอเคนะครับ การต่อสู้ของทั้งสองคนเนี่ยออกมาแนวรุนแรงแล้วก็ดุดัน แต่เหมือนกับว่ามันมีบางช่วงที่เจฟคอบดูงงๆครับ ทั้งจังหวะถีบ การงง spot ในช่วงกลาง การทำให้บางจังหวะดูสับสนพอสมควร มันก็เลยส่งผลให้ตัวแมตช์เนี่ย มีความสะดุดในบางช่วงนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วตัวแมตช์ขายความแรง ดังนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่มีความสะใจดี ถึงแม้มันจะช้าไปสักหน่อยนะครับ แต่ว่าแต่ละช่วงก็แลกมาด้วยความสะใจ ตอนจบ kenny omega ใส่ One Winged Angel กดนับ 3 เอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับ Blackpool Combat Club เนี่ยเข้ามาล้อมพร้อมที่จะกระทืบ kenny omega ก่อนที่ไบรอันเดนสันเนี่ยจะเปิดตัวออกมาขวางเอาไว้นะครับ และจบลงด้วยไบรอันเดนสันเนี่ยกระทืบ kenny omega ตัดภาพมาที่เดอะกันนะครับ เดอะกันบอกว่า FTR ไม่มีใครปฏิเสธได้เลยว่าพวกนายคือแท็กทีมที่ดีที่สุดในโลก แต่น่าเศร้าที่พวกนายใช้เวลาถึง 19 ปีในการประสบความสำเร็จ แต่พวกเราใช้แค่ 2 ปีเท่านั้น พวกเราทำงานเพื่อเข็มขัดเส้นนี้มากกว่าพวกนาย พวกนายพักเบรกแล้วก็ไปเที่ยวทะเลอย่างสบายใจ ฟังให้ดี พวกนายควรจะเป็นฮีโร่ของพวกเราในตอนที่พวกเราเจอกัน แต่ตอนนี้พวกเราเกลียดนาย พวกเราไม่เคารพนาย มีคนเดียวที่พวกเราเคารพก็คือพ่อของพวกเรา และดูสิ่งที่พวกเราทำกับเขาสิ แล้วลองคิดดูว่าพวกเราจะทำอะไรกับพวกนาย หลังจากนี้คำพูดของนายเนี่ยจะมีเหตุผลสักที Top Guy out คู่ 4 นะครับ ชิงแชมป์ International Champion Orange Cassidy เจอกับ The Butcher นะครับ ตัวแมตช์โอเค ถึงแม้ช่วงแรกๆกับช่วงกลางๆเนี่ยมันจะไม่ได้มีอะไรสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในช่วงท้ายของแมตช์เนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดี การพลิกกลับ การยกไป การบิดมานะครับ สร้างความตื่นตาตื่นใจได้พอสมควร ถึงแม้มันจะมีช่วงที่ติดขัดอยู่บ้าง แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่จนเกินไป ตอนจบ Orange Cassidy ใส่ Bridge Break กดนับ 3 เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาคู่ 5 นะครับ Willow Nightingale เจอกับ Ruby Soho ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างดีเลยครับ คือ Willow Nightingale เนี่ยโชว์ความโดดเด่นของตัวเองได้ดีมากๆ คือทั้งความรวดเร็วรุนแรงแล้วก็ความแข็งแรงนะครับ การรับตัวของ Ruby Soho การยกฟาด การใส่ท่าต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ยอดเยี่ยม ทำให้เห็นถึงความแข็งแกร่งได้ชัดเจนมากๆ ในด้านของ Ruby Soho เองนะครับ ก็โชว์ให้เห็นถึงความมีพวกเยอะ ความโกงที่มีกันเยอะพอสมควรนะครับ ทั้งเซเรยาแล้วก็โทนี่สตอร์มที่เข้ามายุ่งในแมตช์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็แทบจะตลอดเวลาทำให้เห็นความแตกต่างของทั้งสองคนอย่างชัดเจนนะครับ ตอนจบรูบี้โซโฮรวบกดแบบเอาขาเกี่ยวเชือกชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับ The Outcast เนี่ยขึ้นมารุมกระทืบวิลโลไนติงเกล ก่อนที่รีโฮกับสกายบลูเนี่ยจะออกมาโดนกระทืบอีก 2 คนนะครับและปิดฉากด้วยจิมมี่เฮเทอร์เนี่ยออกมาช่วย ตัดภาพมาคู่ 6 นะครับอดัมโคเจอกับเดนิเอลกราเซีย ตัวแมตช์ออกมาดีเลยครับทุกคน ทั้ง 2 คนมีความสูสีกันแบบสุดๆเดนิเอลกราเซียเนี่ยได้เปรียบแบบเกือบจะตลอดทั้งแมตช์และแต่ละท่าที่ใส่เนี่ยก็คือทำให้เรารู้สึกหวาดเสียวเลยว่าอดัมโคเนี่ยจะกลับไปเจ็บอีกรอบหนึ่งไหม แต่ว่าพออดัมโคสวนกลับนะครับแต่ละท่าก็ถือว่าค่อนข้างรุนแรงพอสมควร เรียกได้ว่ามาร้อยเต็มร้อยนะครับ และโดยรวมของแมตช์เนี่ยก็ถือว่าออกมาได้ดีมากๆ ทั้งจังหวะทั้งการโจมตีนะครับ เป็นการกลับมาปล้ำอีกครั้งที่ค่อนข้างน่าประทับใจ ตอนจบอดัมโคใส่ The Boom กดนับ 3 เอาชนะไปได้ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ เหตุการณ์แรก Blackpool Combat Club เนี่ยเข้ามากระทืบดอนคาริสกับแฮงแมนเพจ เหตุการณ์ที่2นะครับไบรอันเดนสันเนี่ย turn heel เหตุการณ์ที่3นะครับ The Outcast กับเหล่านักมวยปล้ำ aew เนี่ยออกมาไล่ตีกัน สรุปแมตช์กันหน่อยนะครับ คู่แรกแจ็คแพรรี่เจอกับแมตต์ฮาร์ดี้นะครับแจ็คแพรรี่สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่2นะครับดอนทันแคสเซิลกับ The Boy เจอกับ Blackpool Combat Club Blackpool Combat Club เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่3นะครับชิงแชมป์ IWGP United States Champion Kenny Omega เจอกับเจฟคอบนะครับ Kenny Omega สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 4 ชิงแชมป์ International นะครับ Orange Cassidy เจอกับ The Butcher Orange Cassidy เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 5 Willow Nightingale เจอกับ Ruby Soho นะครับ Ruby Soho สามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่ 6 นะครับอดัมโคเจอกับแดเนียลกราเซียอดัมโคเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ โดยรวมแล้วนะครับตัวแมตช์ในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ มันอาจจะไม่ได้มีแมตช์ไหนที่พีคจัดนะครับ แต่ว่าโดยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยถือว่าเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างคุณภาพดีเลยนะครับ อันนี้ไม่นับ Blackpool Combat Club ที่ออกมากระทืบกระทืบแล้วก็จบแมตช์ไปแบบงงๆนะ อันนั้นเป็นแมตช์แบบ ใช้คำว่าอะไรดี squash match เป็นแมตช์แบบเนื้อเรื่องไปนะครับ ก็ไม่ได้นับว่าเป็นการขึ้นปล้ำอย่างจริงจังสักเท่าไหร่ ในด้านของเนื้อเรื่องนะครับ อันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆสำหรับ Blackpool Combat Club กับ The Elite นะครับ ซึ่ง มันออกมาคล้ายๆกับที่ผมพูดคราวที่แล้ว ก็คือ Bryan Danielson เนี่ยจะมารวมกับ Blackpool Combat Club นะครับ แล้วก็มาตีกับ The Elite ซึ่งจะไปเจอกันใน Blood and Guts หรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยถ้ามันเป็นไปได้ ผมคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ แต่ในมุมนึงนะครับก็ต้องดูด้วยว่าถ้าได้สู้กันจริงๆ แบบยกแก๊งเนี่ย Blackpool Combat Club จะสามารถส่งเสริม The Elite ได้หรือเปล่านะครับสำหรับในด้านของ Kenny Omega กับ Hangman เนี่ยคงไม่ได้เป็นปัญหาสักเท่าไหร่ แต่ว่ากับ Young Bucks เนี่ยก็ต้องมีการปล้ำที่อาศัย combo ความต่อเนื่องนะครับ ต้องการการรับการพยุงอะไรพวกนี้ในการใส่ท่า นักมวยปล้ำคนอื่นๆเนี่ยจะเคลื่อนไหวทันแมตต์แจ็กสันกับนิกแจ็กสันหรือเปล่าเราก็ต้องมาดูกันนะครับ คืออย่างวิลเลอร์ยูตาเนี่ยการเคลื่อนไหวอาจจะเคลื่อนไหวทันแหละ แต่ความแข็งแรงเนี่ยจะแข็งแรงพอที่จะรับท่าต่างๆ หรือเปล่านะครับคลาวดิโอกับม็อกซ์ลีย์เนี่ยมีความแข็งแรงมากพอแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยอาจจะดูช้าไปสักหน่อย ถ้าเจอ combo รัวๆเนี่ยอาจจะรับไม่ทันหรือเปล่าก็ต้องมาดูกันนะครับ ส่วนไบรอันเดนสันเนี่ยไม่ค่อยถนัดกับอะไรแบบนี้นะ ถ้าได้เจอกันเนี่ยผมมองว่าพวกเขาคงจะหาจุดลงตัวได้แหละ แต่ว่ามันก็คงไม่ได้peak เหมือนกับยังบักแล้วก็ลูชาบาเทอร์อะไรแบบนั้น เอาจริงๆตัวแมตช์นี้ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างน่าดูเหมือนกันนะครับ ในด้านเนื้อเรื่องของ 4 เสาหลัก ผมมองว่าตอนนี้เนี่ย MJF ก็คงออกมาป่วนคนอื่นๆไปเรื่อยๆนะครับ คือเหมือนกับหลังจบแมตช์ก็คงออกมาฟาดปากกันนิดหน่อยนั่นแหละ เพื่อ build story กันต่อไปนะครับ อาจจะเจอกันแบบสี่เส้านะ เพราะว่าเขาก็พยายามบิวว่าโอเคจังเกิลบอยเนี่ยขึ้นปล้ำดาร์บี้อาเลนก็ยืนมองแมตช์อยู่แซมมี่เกวาร่าก็นั่งดูแมตช์อยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือทั้ง 4 คนเนี่ยมีความสอดคล้องกันตลอด ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นเราก็รู้สึกว่ามันก็น่าสนใจดีอยู่นะครับ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกเล็กๆว่ามันน่าเสียดายไปไหมที่เอาทั้ง 4 คนเนี่ยมาเจอกันในคราวเดียวนะครับ คือ ถ้ามันแบ่งแยกกันไปทีละคู่ แล้วก็บิวบิวกันขึ้นมาอีกสักหน่อยเนี่ย ผมมองว่ามันจะคุ้มค่ากว่าหรือเปล่า คนดูจะสามารถได้ดูโชว์เกี่ยวกับสี่เสาหลักเนี่ยได้หลายครั้งมากขึ้นนะครับ ได้แชร์ spot ออกไปใช้ระยะเวลาให้มากขึ้น ดีกว่าเอามาเจอกันสี่เส้าครั้งเดียวหรือเปล่านะครับ คือแน่นอนว่าการเจอแบบสี่เส้าเนี่ยมันน่าสนใจมากกว่าอยู่แล้ว แต่เรามองในแง่ของการที่เป็นสี่เส้าทีเดียวตูมแล้วจบ กับค่อยๆทยอยออกมาทีละคู่ทีละคู่ อันนี้ก็น่าจะน่าสนใจกว่านะครับ ส่วนในด้านของ DL Cast ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะว่างๆ จางๆ แปลกๆ แล้วทุกคน คือ <coughs> ตอนนี้มันเป็นการออกมาปล้ำเฉยๆ ไล่กระทืบคนไปเรื่อยๆ นะครับ ไอ้พวกโฮมโกเนี่ยก็ออกมาโดนย้ำบ้างออกมาย้ำเขาบ้าง ก็มันยังไม่เห็นวี่แววว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะขยับไปต่อยังไงนะครับ คือมันเป็นการปล้ำที่ไม่มีปี่มีขลุ่ยสักเท่าไหร่ แล้วก็จะวนๆอยู่แบบนี้นะครับสกายบลูวิลโลไนติงเกลรีโฮสกายบลูวิลโลไนติงเกลรีโฮวนๆอยู่แค่นี้นะครับ แล้วคนที่ขึ้นปล้ำก็จะเป็นอาโทนี่สตอมรูบี้โซโฮเซเรยาเนี่ยไม่ค่อยปล้ำนานๆทีนะครับ เราก็รู้สึกว่า มันไม่ได้ขยับไปไหนเลยมาน่าจะเป็นเดือนแล้วมั้งนะครับ คือ 3-4 สัปดาห์แล้วอะที่เราเห็น moment นี้ซ้ำๆรีโฮถือแป๊บออกมาตั้งท่าเป็นเทพีเสรีภาพเนึกออกไหมแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรสักเท่าไหร่ แล้วตอนนี้เนี่ยคือริโฮกับจิมมี่เฮเทอร์จะชิงแชมป์กันในสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้ก็ยังออกมาช่วยกันอยู่ดี คือ มันเป็นเนื้อเรื่องที่ซ้ำที่ซ้อนกันมากไปหน่อยนะครับ คือโอเคมาตีกับ Outsider แบบพวกมึงมาดูถูก aew พวกกูยอมไม่ได้อ่ะสู้กับศัตรูศัตรูหนีไปหันมาตีกันเองอะไรแบบนั้นนะครับ เราก็รู้สึกว่าโอเค ก็ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเดินหน้าในเนื้อเรื่องตรงนี้ต่อไปยังไงนะครับ แต่ว่าเรารู้สึกว่าการเอาเนื้อเรื่องมาซ้อนทับกันเนี่ย มันค่อนข้างที่จะดูแปลกๆไปสักหน่อย โดยเฉพาะตอนท้ายที่ลีโฮโดนกระทืบจนกอง พอจิมมี่เฮเทอร์เข้ามาช่วยลีโฮก็ไปทำท่าว่าอยากได้เข็มขัดจากจิมมี่เฮเทอร์ เราก็เลยรู้สึกว่ามันแปลกๆไปสักหน่อยนะครับ ส่วนในด้านของการบิว ผู้ท้าชิงในตอนนี้ของ aew อันนี้เราพูดถึงแมตช์ทั่วๆไปเลยนะ โดยเฉพาะInternational ใช่ไหม มันดูมีความแปลกๆ พอสมควรทุกคน <coughs> คือ มันเป็นการชิงแชมป์ที่เป็นการชิงแชมป์เฉยๆอ่ะ มันไม่ได้มีการบิวเนื้อเรื่องอะไร ไม่ได้มีการคัดเลือกอะไรนะครับ คือนึกจะเอามาเจอกันก็เอามาเจอกันเลย โดยที่ไม่ได้มีปี่มีขลุ่ยสักเท่าไหร่ แบบอ่ะ แมตช์มันเป็นแมตช์ที่คุณภาพแหละนะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยพอมาชิงแชมป์กันบ่อยๆ ตัวแมตช์มันก็ไม่ได้ต่างจากแมตช์ธรรมดาสักเท่าไหร่นะครับ แค่มีเข็มขัดอยู่แล้วอะนึกออกไหมคืออ่ะออเรนจ์คาซิดี้มีเข็มขัด เจอกับใครก็เจอไป แล้วก็อ่ะไหนๆมีเข็มขัดก็ป้องกันแชมป์ไปนะครับ คือเรารู้สึกว่า มันการชิงแชมป์มันไม่ได้มีความหมายอะไรอะ่ะ เราเห็นอยู่แล้วตั้งแต่ประกบคู่ว่าแบบยังไง ก็ไม่มีทางเสียแชมป์นึกออกไหมทีนี้พอมันเกิดนักมวยปล้ำขึ้นมาคนหนึ่ง สมมุติว่าเขาจะดันนักมวยปล้ำขึ้นมา แล้วใส่เนื้อเรื่องเข้าไป บิวเนื้อเรื่องเข้าไป นั่นหมายความว่ามันจะมีโอกาสเสียแชมป์ทันทีหรือเปล่า เพราะว่า ถ้าพูดกันจริงๆเนี่ยตอนนี้ออเรนจ์คาซิดี้น่าจะป้องกันแชมป์ไปแบบ 20-30 defense แล้วมั้ง คือป้องกันทุกสัปดาห์เลยตั้งแต่ได้แชมป์มานะครับ แล้วนักมวยปล้ำส่วนใหญ่ที่มาชิงแชมป์เนี่ยก็ไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไร ถึงแม้จะมีเนื้อเรื่องมันก็เป็นเนื้อเรื่องที่จางมากๆนะครับ แล้วถ้าอยู่ๆวันหนึ่งสมมุติ ใครดีล่ะ มิโลกลับมาแล้วกัน มิโลกลับมาแล้วก็โอ้โห มีเนื้อเรื่องออกมาโปรโมอย่างดีตุ้ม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 นั่นก็หมายความว่าออเรนจ์คาซิดี้พร้อมจะเสียแชมป์แล้วหรือเปล่า เพราะว่าการชิงแชมป์แต่ละครั้งมันดูไม่มีความหมาย และอยู่ดีๆมิโร่ก็มีเนื้อเรื่องใหญ่ขึ้นมา แล้วก็มาเจอกับออเรนจ์คาซิดี้ นะครับ อันนี้เราก็ต้องมาดูกัน แต่เรารู้สึกว่า มันดีที่มีการชิงแชมป์บ่อยๆนะครับ แต่เรารู้สึกว่า ถ้ามันไม่ได้ต่างจากแมตช์ธรรมดา ก็ค่อยๆบิวเนื้อเรื่องมาก็ได้นะครับ เรารู้สึกว่าการที่เอา <coughs> Blackpool Combat Club ออกมากระทืบคนเฉยๆ 3-4 เที่ยวใน 1 สัปดาห์ เรารู้สึกว่าแบบตัดให้เหลือสัก 2ไหม หรือว่าแบบช็อตเดียวไปเลย คือเรารู้สึกว่า Blackpool Combat Club ออกมากระทืบ Kenny Omega หลังแมตช์แล้วตอนสุดท้าย Bryan Danielson ออกมาทีเดียวก็ได้อะหรือว่าจะไปอัด Hangman อีกสักรอบหนึ่งก็โอเคนะครับ ตอนนี้เรารู้สึกว่าแบบมันออกมาเยอะเกินไป spot ของโชว์เนี่ยไม่ได้เหลือให้กับอย่างอื่นเลย นอกจาก Blackpool Combat Club นะครับที่ออกมาเช้ากลางวันเย็นของโชว์ แล้วก็ในเรื่องของ Outsider นะครับ The Outcast กับ AEW Homegrown เนี่ยก็ แค่ 2 อย่างนี้ตอนนี้มันก็กินเนื้อเรื่องไปมากพอสมควรนะครับ ในด้านของ MJF กับ Jungle Boy มันโอเคแหละ มันเป็นแชมป์เส้นแชมป์โลกอะ่ะนึกออกไหมมันก็ควรที่จะได้ระยะเวลาของมัน แต่เรารู้สึกว่ามัน เนื้อเรื่องของแชมป์เส้นเล็กมันไม่ได้มีเลยนะครับ เรารู้สึกว่ามันน่าที่จะมีความใช้คำว่าอะไรเดียความสำคัญในการชิงแชมป์หน่อย ให้มันต่างจากแมตช์ธรรมดาสักนิดหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับ AEW Dynamite ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ